โอเคครับ ก็สวัสดีอยู่กับทางด้านช่องของ วาย โอ ยู โอ วาย ไอ เช่นเคยครับ อยู่กับคุณอุ้ยคนเดิมครับ วันนี้ก็หลังจากห่างหายไปสองเดือนเต็ม <laughs> จากการทำคลิปครั้งนี้ครับผม skin ปืนพวกนี้ได้มาจากไหนก็ได้จากการเติมแล้วว่า หลายคนได้ไปเยอะแล้ว แต่ว่ากิจกรรมนี้น่าจะหมดลงไปแล้วครับผม ผมได้มาครับ ปืน ไฟกับน้ำแข็งเนี่ยครับผม วันนี้ Free Fire อัพ patch ใหม่จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย ส่วนใหญ่จะดูกิจกรรมอัพ patch แล้ว อันนี้พร้อมหมดเลยหรือเปล่า หลังจากเข้ามา login กี่วัน สองสามวันเราจะรับ อันนี้ ร่มชูชีพกับ รูป รูปแล้วก็ อันนี้ Free Fire Max ใช่ไหมสนุกเต็มอันนี้ อันนี้รูปปก <laughs> อันนี้รูปชูชีพยังไม่รับ พรุ่งนี้ก็ได้รับแล้วแหละ อันนี้ login หนึ่งวันสองวัน อันนี้เพิ่งรับนะครับ รูป รูปกับรูปปกแค่นั้นแหละนะ ลงเล่นสี่นาทีเราได้ ตั๋วอันนี้ นั่นแหละหมวดใดก็ได้ ส่วนกิจกรรมเรามาดูกันกิจกรรมนี้ก็ที่เราเล่นกันอยู่ก็ถือ login ถึงสามถึงตุลา วันที่ยี่สิบแปดถึง ยี่สิบแปดกันยาถึงสามตุลา login ไอ้นี่ โลงชูชีพกับรูปพวกกะโหลกเขียวอะไรเนี่ย คือจำไม่ได้ วันที่แปดตุลาถึงวันที่สิบสองมวย ตะลุยโหมด สี่ วี สี่ ได้ แผนที่ใหม่ นั่นแหละคือเขาเราไม่สามารถเล่น สี่ วี สี่ ได้เนื่องจากว่า เขาน่าจะ re-rank แน่นอน และก็จะมี patch ใหม่แน่ ล่ารางวัลหน้ากิจกรรมพิเศษ Free Fire Max วันที่สามสิบกันยาถึงสิบตุลา ก็ อันนี้วันที่อะไรวะยี่สิบเก้าพรุ่งนี้จัด จัดถัดจากพรุ่งนี้ไปก็สามสิบแล้วใช่ไหมนั่นแหละ คือ ก็ได้รับกิจกรรม วันที่สามสิบถึงสิบตุลาก็ได้รับของ จากการลงเวียน ลงทะเบียนล่วงหน้า นั่นคือได้ทั้งชุด ผู้หญิงและผู้ชายแล้วก็มีแอร์บอร์ดด้วยเก้าตุลาได้ตั๋ว อีโว วันเดียวเท่านั้น เข้าปุ๊บรับปั๊บเลยครับผม ประมาณนี้นะ ส่วนนี้ อีโว คอบบ้ากลับมาแล้วถึงวันที่สองตุลา นะ ใครอย่าไปลืมไปสุ่มกันด้วยครับผม ส่วนนี้ก็ปาร์ตี้แม่มดสาวได้ทั้งเคียวไอวอลแล้วก็ กล่องดวงใจครับผมอย่าลืมเข้าไป สุ่มกันด้วยนะครับ กิจกรรมโมโควีมันถึงพรุ่งนี้ครับ ถึงวันที่หนึ่งคือวันศุกร์นี้ครับผม ร้านค้าโมโคแฟนตาซีครับผม ได้ท่าอันนี้ครับผม เติมครบรับไปเลยกระเป๋า โมโคเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้น ถึงวันสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้นะครับ เติมครบได้พิมพ์เขียวไปแลก skin ปืน อี โว ได้เลย โอ้โห skin พีไฟลาวา นะครับ สำหรับคนเติมมีกันเยอะๆ อันนี้บัตรสร้างห้องครับผม วันที่ ยี่สิบแปด กันยาเมื่อวานนี้ อัปเดต patch อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เติมแล้วได้ไปเลยนะ ส่วนนี้ก็เป็นดาบคาตานะ ดีแท็กนะครับ อันนี้มัน รีวิวกิจกรรมแล้วก็รีวิว patch ใหม่ไปเลยแล้วกัน มันมีประมาณนี้แหละที่ดูมาก็มาดู Free Fire Max อันนี้ไม่ใช่ อันนี้วะ ขอนิดหนึ่งนะอันนี้ประมาณนี้ ส่วนต่อไป จะมี part เข้ามาใหม่ครับผมก็คือวันที่ เมื่อวานนี้ใช่ไหมวันที่ยี่สิบเก้าพรุ่งนี้ก็สามสิบก็หนึ่งตุลาก็จะเริ่มกิจกรรม part ใหม่ มันมีชุดว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้ ซื้อล่วงหน้าเท่านั้น อันนี้มีลาย paint แต่งหน้า ชุดผู้ชายด้วย จะมี part ใหม่เข้ามา น่าจะหนึ่งตุลาแหละ ใครสั่งซื้อล่วงหน้าก็ได้ลาย paint ไป แค่นั้นแหละครับผม ไม่ได้ยากอะไรครับ อันนี้ชุดผู้หญิงนะ หลังจากอัพแพทใหม่เข้ามา มันมี มีชุดใหม่เข้ามา นั่นคือชุดนี้ <laughs> แฟชั่น ว้าวโคตรเท่แน่นอน Diamond Royale อันนี้ชุด นกนี่เข้ามานานแล้ว เหลือแปดวันสุดท้าย นี่ คอบบ้ากลับมาแล้ว แล้วอัพยังไม่เต็ม ไอ้ที่ยังไม่ได้คือเจ้านี่ แล้วก็ไอ้นี่น่าจะได้แล้วแหละ ร่วมชูชีพคอบบ้าใหม่โคตรเท่ อันนี้เดี๋ยวคอบบ้า skin skin สัตว์เลี้ยง ประมาณนี้นะ ก็ไม่เยอะมากก็ จะพูดไงดีคือ ก็ไม่ทางที่สองเดือนก็คือไม่มีเวลาทำด้วยนะ ก็ โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็มารีวิวกิจกรรม patch ใหม่ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเข้าไปด้วยนะวันนี้ ซีซั่นใหม่ก็จะเริ่มวันที่เก้านะครับ ยี่สิบเก้า แผน มันเป็นแผนที่ใหม่ครับ เราคงได้เจอกัน patch ใหม่แน่นอน เรามาดูนี่คลังไซเนอร์ มันมีหลายอย่าง มันมีสี่สี่มันสร้างได้หมดเลย อันนี้ patch ใหม่ที่อัพเข้ามามันมีอันนี้แหละ ยอดนิยม อันนี้มันให้สร้างห้อง อันนี้ก็สร้างห้องกัน สร้างห้อง สร้างห้อง อันนี้ก็สร้างห้องทั้งหมดเลย คือสร้างห้อง ทั้งนั้นเลยก็คือห้องสี่สี่ ใครอยากสร้างห้องก็ไปที่ป่าสร้างห้องคุณใช้อันไหนก็ได้มันก็มีหลายอันแต่สีแดงกับ อันนี้มีห้า มีห้าอันคนแต่คนก็มีเยอะแต่ตัวแดงกับตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่าบางคนมีหรือเปล่าก็ยืนคอมเมนต์มาด้วยนะ ประมาณนี้นะก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ช่วยกดติดตามกันด้วยนะก็ กด Subscribe ด้วย ช่วยกัน support ช่องหน่อยนะครับผมแล้วก็ กดไลค์เอามาอย่างละหนึ่งไลค์ก็ได้ผมไม่เอาไลค์เยอะช่วงนี้ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ